ขอแนะนำตัวนะคะหลินนะคะก็คือเป็น Business Coordinator นะคะประจำสาขาประเทศไทยของบริษัท Naturally Plus นะคะเดี๋ยวยังไงวันนี้ก่อนเริ่มนะคะก็คือในที่นี้นะคะพอดีว่าผู้บริหารนะคะคุณเซจินะคะโฮสตากะนะคะเป็นผู้จัดการทั่วไปของสาขาประเทศไทยนะคะก็อยู่ในห้องนี้ด้วยนะคะยังไงเดี๋ยวขออนุญาตให้คุณเซจิที่กล่าวอะไรสักนิดหนึ่งนะคะโอเคเซจิซัง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
Thank you very much for attending the exclusive dealers program today.
ก็เขาบอกว่าขอบคุณมากๆเลยนะคะที่วันนี้เข้ามาเข้าร่วมสัมมนา Exclusive โปรแกรมวันนี้ค่ะ
My name is Seiji. I'm director of the Naturally Plus Thailand.
ก็เขาชื่อคุณเซจินะคะเป็น director ของบริษัท Naturally Plus ประเทศไทยค่ะ
Naturally Plus is a global healthcare company, and our mission is promote wellness and healthy living worldwide.
ก็ Naturally Plus นะคะเป็นบริษัทที่ดูแลเกี่ยวกับด้านการดูแลสุขภาพระดับโลกนะคะแล้วก็บริษัทของเรานะคะก็คือสนับสนุนนะคะเกี่ยวกับการมีสุขภาพดีไปสู่ผู้คนทั่วโลกค่ะ
Our products are designed one and only formulas and best quality products to help people improve their health.
ก็สินค้าของเรานะคะก็คือผลิตมานะคะเพื่อการบำรุงสุขภาพนะคะโดยรวมนะคะแล้วก็สนับสนุนสุขภาพไปสู่ผู้คนทั้งหมดค่ะ
One of our products, Izumio, became number one in sales in Japan for 13 consecutive years.
ก็น้ำดื่มของเรานะคะ Izumio นะคะก็มียอดขายอันดับหนึ่งในประเทศญี่ปุ่นแล้วก็มียอดขายอันดับหนึ่งเนี่ยติดต่อกันสูงถึง13ปีค่ะติดต่อกันค่ะ
Currently, Naturally Plus Thailand developed new business model, which is exclusive dealers program, and we are looking for the first generation of exclusive dealers now.
แล้วก็ล่าสุดมานี้นะคะบริษัท Naturally Plus ประเทศไทยนะคะก็มีการพัฒนานะคะตัว Exclusive Dealer Program ขึ้นมานะคะแล้วก็ตอนนี้ค่ะเรากำลังมองหานะคะตัวแทนรุ่นแรกอยู่ค่ะ
Exclusive Dealers Program is a great opportunity for you to grow your personal wealth.
ก็ Exclusive Dealer Program นะคะก็เป็นโอกาสที่ดีนะคะสำหรับทุกท่านนะคะที่จะสร้างความเจริญเติบโตมั่งคั่งให้กับตัวเองนะคะ
There is no registration fee, no need to keep up the stock, or no need to arrange the delivery, even no need to collect the payment.
ก็ไม่มีค่าสมัครนะคะแล้วก็ไม่ต้องสต็อกสินค้านะคะแล้วก็ไม่จำเป็นต้องส่งของเองด้วยนะคะ
So what you need is promoting our products or this promoting our dealers program.
ก็เพียงแค่คุณนะคะโปรโมทนะคะสินค้าของเราแล้วก็ระบบ dealer ของเราเท่านั้นเองค่ะ
We just started this program and we don't have many dealers yet, but so you will have a lot of chance to open the market in Thailand, and we will do our best to support your success in this program.
ก็เราเพิ่งจะเริ่มนะคะตัวระบบ dealer เนี่ยค่ะเราก็ยังไม่ได้มี dealer เยอะนะคะก็ทางบริษัทก็พร้อมที่จะสนับสนุนทุกท่านในที่นี้นะคะ
This is because your success in this program is our success too.
เพราะว่าถ้าเกิดว่าท่านใดนะคะสำเร็จนะคะในการทำระบบนี้นะคะบริษัทก็สำเร็จไปด้วยเช่นกันค่ะ
So I'm so excited to share this program to you today, and we are looking forward to working together with you soon.
ก็เขารู้สึกตื่นเต้นมากนะคะที่จะได้แชร์นะคะเกี่ยวกับระบบนี้นะคะในวันนี้ค่ะแล้วก็เขารอคอยที่จะได้ทำงานกับทุกท่านอยู่นะคะ
Thank you very much. ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะโอเคค่ะงั้นเดี๋ยวต่อไปนะคะเดี๋ยวหลินขอเริ่ม Presentation เลยแล้วกันนะคะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาของทุกท่านนะคะโอเคค่ะก็อย่างที่เมื่อสักครู่นะคะคุณเซจิเขาได้พูดไปแล้วนะคะบริษัท Nachi Plus ของเรานะคะเป็นบริษัทที่ดำเนินธุรกิจนะคะด้านการดูแลสุขภาพระดับโลกนะคะเราส่งเสริมสุขภาพนะคะและความเป็นอยู่ที่ดีไปสู่ผู้คนนะคะทั่วทุกมุมโลกเลยนะคะบริษัทของเรานะคะก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่8มีนาคมปี1999นะคะสาขาแรกนะคะของเราแล้วก็เป็นสำนักงานใหญ่ของเราด้วยนะคะอยู่ใจกลางเมืองโตเกียวเขตรปปงงินะคะอยู่บนตึกนี้เลยนะคะอันนี้คือภาพตึกจริงๆของบริษัทเรานะคะคือตึกอิซูมิการ์เด้นนั่นเองนะคะหลังจากที่บริษัทของเรานะคะดำเนินธุรกิจไปแล้ว5ปีนะคะบริษัทนะคะก็ได้ขยายตลาดออกไปยังตลาดต่างประเทศนะคะแล้วก็ประเทศแรกนะคะที่เราออกไปในปี 2004 ก็คือประเทศไต้หวันค่ะนะคะแล้วก็ปัจจุบันนี้เรามีทั้งหมด30สาขาใน12ประเทศทั่วโลกแล้วนะคะรวมถึงประเทศไทยด้วยนะคะประเทศไทยของเรานะคะมี1สาขานะคะตั้งอยู่ที่ใจกลางเมืองกรุงเทพนะคะถนนสาทรอยู่บนอาคารชาร์เตอร์สแควร์ชั้น12นะคะสามารถเดินทางโดยรถไฟฟ้าลงสถานีสุรศักดิ์ได้เลยนะคะก็ท่านใดว่างๆก็แวะมาเยี่ยมเยียนกันที่บริษัทได้นะคะเปิดตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะเสาร์อาทิตย์หยุดนะคะเวลา 10 โมงถึง 5 โมงเย็นค่ะ นอกเหนือจากทั้งหมด 12 ประเทศที่มีสาขาแล้วนะคะ บริษัท Nachi Plus ของเรานะคะ ยังสามารถจัดส่งสินค้าไปได้ทั่วโลกเลยนะคะ สำหรับท่านใดที่สนใจจะสั่งซื้อสินค้าของเราที่ไม่ได้อยู่ในประเทศไทยนะคะ สามารถสมัครนะคะ สมาชิกแล้วก็สั่งซื้อสินค้าผ่านทาง NPGL หรือว่า Nachi Plus Global ของเราได้เลย Global ของเราเนี่ยตั้งอยู่ที่ประเทศฮ่องกงนะคะ ตอนนี้นะคะ บริษัท Nachi Plus ของเราเนี่ยได้ส่งสินค้าออกไปแล้วถึง 129 ประเทศทั่วโลกเลยนะคะ Nachi Plus ของเรานะคะ เริ่มจากผลิตภัณฑ์อาหารเสริมในปี 1999 ค่ะ และด้วยผลิตภัณฑ์เพียงแค่1ตัวนะคะ ที่เรามุ่งเน้นไปที่คุณภาพของผลิตภัณฑ์ที่ดีที่สุดที่เราจะสามารถผลิตได้นะคะ ภายในระยะเวลาเพียงแค่ 3 ปีเท่านั้นค่ะ ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมตัวแรกของเรานะคะ ก็สามารถทำรายได้สูงถึง 128 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อปีเลยนะคะ ในส่วนของประเทศไทยนะ เรามีสินค้า 2 ตัวค่ะ ซึ่งตัวแรกนะคะก็คือผลิตภัณฑ์อาหารเสริมตัวแรกของบริษัทที่มาในรูปแบบของแคปซูลซอฟต์เจล S Lutien Plus นั่นเองนะคะ S Lutien Plus ของเรานะคะ เป็นอาหารเสริมประเภทแคโรทีนอยด์รวมค่ะ ที่มีสารอาหารจำเป็นเนี่ยรวมอยู่ถึง 9 ชนิดด้วยกัน หลินเชื่อว่าตอนเด็กๆนะคะ ทุกท่านเนี่ยต้องเคยเรียนเกี่ยวกับสารอาหารใช่ไหมคะ คุณครูเนี่ยสอนเราว่าร่างกายของเราเนี่ยต้องการโปรตีน ไขมัน และคาร์โบไฮเดรตเพื่อสร้างพลังงานถูกไหมคะ แล้วก็ร่างกายของเราเนี่ยยังต้องการสารอาหารอื่นๆอีกเช่นพวกวิตามินเกลือแร่ แล้วก็ไฟเบอร์ เพื่อทำให้กลไกในร่างกายของเราเนี่ยทำงานได้อย่างสมบูรณ์แบบถูกไหมคะ แคโรทีนอยด์นะคะก็เป็นสารอาหารนะคะ อีกชนิดหนึ่งนะที่นักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาเพิ่งค้นพบว่าร่างกายของเราอ่ะต้องการมันนะคะ และมันเนี่ยก็มีความสำคัญมากเท่าๆกับสารอาหารชนิดอื่นๆที่เราเคยเรียนมาตอนเด็กๆเลยนะคะ ไม่ใช่ว่านักวิทยาศาสตร์เนี่ยเพิ่งค้นพบมันแล้วมันจะไม่สำคัญนะคะ ไม่ใช่เลยนะคะ เรากินมันเข้าไปนะคะ เพื่อทำให้กลไกในร่างกายของเราทำงานได้ดีขึ้นนะคะ แคโรทีนอยด์ถูกพบนะคะ กว่า 600 ชนิดบนโลกจากผักและผลไม้สีต่างๆนะคะ แต่แคโรทีนอยด์มีอยู่ประมาณแค่ 20 ชนิดเท่านั้นนะคะ ที่ถูกค้นพบในร่างกายของคนเรา แล้วก็มีแคโรทีนอยด์เพียงแค่ 2 ชนิดเท่านั้นค่ะ ที่อยู่ในดวงตาของคนเรานะคะ ซึ่งแคโรทีนอยด์ทั้ง 2 ชนิดที่อยู่ในตาของคนเราเนี่ยทำหน้าที่สำคัญมากๆเลยนะคะ ในการดูแลแล้วก็ปกป้องดวงตาของเรา เดี๋ยวลินขอพูดเกี่ยวกับแคโรทีนอยด์ให้ฟังสักนิดหนึ่งนะคะ S Lutein Plus ของเรานะคะประกอบไปด้วยแคโรทีนอยด์ทั้งหมด 4 ชนิดนะคะ ได้แก่ ลูทีน ซีแซนทีน ไลโคปีน แล้วก็เบต้าแคโรทีนนะคะ แคโรทีนอยด์นะคะเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ ต้านการอักเสบ แล้วก็เป็นสารที่ยับยั้งการเจริญเติบโตของเนื้องอกนะคะ ส่งผลในการป้องกันโรคมะเร็ง โรคหลอดเลือดหัวใจ และก็โรคเกี่ยวกับระบบประสาท แคโรทีนอยด์นะคะยังสามารถปรับและเพิ่มระบบภูมิคุ้มกันของคนเราได้นะคะ แคโรทีนอยด์เนี่ยสะสมอยู่ในผิวหนังของคนเรานะคะ แล้วก็มีแคโรทีนอยด์ที่อยู่ในดวงตาด้วยนะคะ อย่างที่หลินเคยกล่าวไปเมื่อสักครู่นี้นะ ลูทีนและซีแซนทีนนะคะ เป็นแคโรทีนอยด์ที่อยู่ในตาของเรา มันเป็นตัวที่ช่วยนะคะ ลดความเสี่ยงของจอประสาทตาเสื่อมนะคะ อย่างที่บอกนะคะว่าลูทีนกับซีแซนทีนเนี่ยเป็นแคโรทีนอยด์เพียงแค่2ชนิดใช่ไหมคะที่อยู่ในตาของเรา ร่างกายของเรามีเหตุผลนะคะ ในการส่งมันขึ้นไปอยู่ในตาของเรา เพราะว่าอะไร ลูทีนและซีแซนทีนนะคะเขามีคุณสมบัติในการช่วยนะคะ ป้องกันเซลล์ของเราจาก การทำงานของอนุมูลอิสระ เป็นเปรียบเสมือนตัวกรองแสงสีน้ำเงินนะคะ ในจอตาของเรา เมื่อเราใช้อุปกรณ์ต่างๆ ที่มีแสงสีน้ำเงิน คิดว่าทุกๆท่านนี่น่าจะรู้จัก blue light หรือแสงสีน้ำเงินกันใช่ไหมคะ อย่างเช่นตอนนี้นะคะ ที่ทุกๆท่านกำลังมองหน้าจอ ไม่แน่ใจว่าใช้จอโทรศัพท์หรือว่าจะเป็นจอคอมพิวเตอร์หรือว่าเป็นจอโน้ตบุ๊กนะคะ เหล่านี้นะคะ อุปกรณ์เหล่านี้จะส่งแสงสีน้ำเงินออกมาอยู่ตลอดเวลานะคะ ลูทีนกับซีแซนทีนเนี่ยจะเป็นตัวกรองแสงสีน้ำเงินที่ออกมาจากอุปกรณ์เหล่านี้นะคะ เวลาที่เราใช้อุปกรณ์เหล่านี้ค่ะ แสงสีน้ำเงินน่ะมันจะทะลุเข้ามาในจอตาของเรานะ เวลามันเข้ามาในจอตาของเราเนี่ย มันก็จะก่อให้เกิดอนุมูลอิสระในจอตาของเราแล้วก็อนุมูลอิสระใช่ไหมคะ เวลามันทำงานเนี่ยมันก็จะมาทำร้ายเซลล์ข้างในจอตาของเรา ลูทีนและซีแซนทีนนะคะ มีคุณสมบัติในการดูดซับแสงสีน้ำเงินเอาไว้นะคะ ไม่ให้เขามาทำร้ายเซลล์ข้างในจอตาของเรานั่นเองนะคะ เห็นได้ชัดเลยนะคะว่าลูทีนและซีแซนทีนเนี่ยเป็นส่วนผสมที่สำคัญมากๆเลยสำหรับผู้คนนะคะในยุคดิจิทัลแบบนี้ถูกไหมคะยุคสมัยที่เราต้องใช้แบบโทรศัพท์ตลอดเวลานะคะอันนี้ก็คือเป็นประโยชน์ของลูทีนและซีแซนทีนที่ดีต่อดวงตาของเราแคโรทีนอยด์ตัวถัดไปนะคะเบต้าแคโรทีน เป็นสารตั้งต้นของวิตามิน A ค่ะ มีคุณสมบัติในการช่วยในการมองเห็นตอนกลางคืนนะคะ รักษาสุขภาพผิว ช่วยระบบทางเดินหายใจ ระบบทางเดินอาหารและทางเดินปัสสาวะ ยังมีคุณสมบัติในการช่วยเรื่องการติดเชื้อทางเดินหายใจได้อีกด้วยนะคะ เพิ่มความแข็งแรงให้กับระบบภูมิคุ้มกันของเราได้อีกด้วยค่ะ แคโรทีนอยด์อีกตัวนึงนะคะตัวสุดท้ายใน S Lutien Plus ของเราก็คือไลโคปีนค่ะไลโคปีนเป็นแคโรทีนอยด์ที่ได้จากผักและผลไม้สีแดงนะคะเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่แข็งแรงมากๆเลยนะคะไลโคปีนมีคุณสมบัติในการช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลในเลือดนะคะลดความเสี่ยงของโรคหลอดเลือดหัวใจและยังมีคุณสมบัติในการชะลอความแก่ชราเพิ่มความแข็งแรงแก่ระบบภูมิคุ้มกันของคนเราได้อีกด้วยนะคะจะเห็นได้ว่านะคะแคโรทีนอยด์เนี่ยเป็นสารอาหารที่จำเป็นต่อร่างกายเรามากๆเลยใช่ไหมคะแต่ว่านะคะร่างกายของเราเนี่ยไม่สามารถที่จะสังเคราะห์หรือว่าผลิตแคโรทีนอยด์ขึ้นมาเองได้นะคะเราจะได้รับแคโรทีนอยด์เนี่ยจากการกินผักและผลไม้เข้าไปเท่านั้นนะคะผักและผลไม้สีต่างๆเนาะแล้วก็อย่างที่พี่ลูกปัดบอกในตอนต้นเนาะไม่รู้ว่าเราต้องกินผักและผลไม้มากเท่าไหร่ถึงจะได้ปริมาณแคโรทีนอยด์ที่เพียงพอถูกไหมคะฉะนั้นนะคะการที่จะได้รับแคโรทีนอยด์เพิ่มเติมเนี่ยก็คือจะได้จากการบริโภคอาหารเสริมจำพวกแคโรทีนอยด์เข้าไปนั่นเองนะคะ แล้วทำไมหลินบอกว่ามีลูทีนและซีแซนทีนใช่ไหมคะสองตัวที่อยู่ในดวงตาของเราถ้าเกิดคุณอยากจะบำรุงดวงตาทำไมถึงไม่กินเพียงแค่ลูทีนและซีแซนทีนใช่ไหมคะ เขามีการศึกษานะคะของนักวิทยาศาสตร์นะคะออกมาบอกว่านะคะความสำคัญของการบริโภคแคโรทีนอยด์รวมนะคะก็คือว่าถ้าเราบริโภคเพียงแค่ลูทีนและซีแซนทีนเนี่ยสองตัวเท่านั้นนะคะไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆกินเข้าไปแล้วลูทีนกับซีแซนทีนนี่มันขึ้นไปอยู่ที่ตาของเราเลย มันไม่ใช่นะคะร่างกายของคนเรานะคะต้องการแคโรทีนอยด์ชนิดอื่นๆเนี่ยที่มันอยู่ตามผิวหนังของเราเนี่ยเป็นตัวลำเลียงหรือว่าเป็นรถใช่ไหมเป็นพาหนะนะคะส่งลูทีนและซีแซนทีนเนี่ยขึ้นไปถึงจอตาของเรานั่นเองนะคะฉะนั้นนะการบริโภคอาหารเสริมประเภทแคโรทีนอยด์รวมนะคะจะเป็นวิธีที่ดีกว่าสำหรับการเสริมอาหารอย่างสมบูรณ์นะคะ นอกเหนือจากแคโรทีนอยด์ทั้ง 4 ชนิดแล้วนะคะใน S Lutien Plus ของเรานะคะก็ยังมีสารสกัดอีก 5 ชนิดที่จำเป็นต่อร่างกายนะคะได้แก่สารสกัดจากบิลเบอรี่และ blackcurrant นะคะก็ดีต่อดวงตามองตอนกลางคืนนะคะ วิตามิน B รวมนะคะของเรามี B1 B2 B6 แล้วก็ B12 นะคะคอลลาเจนนะคะแล้วก็วิตามิน E ด้วยค่ะก็เป็นสารต้านอนุมูลอิสระอีกชนิดหนึ่งที่ทรงพลังเช่นเดียวกันทั้งหมดนี้นะคะเรามีสารสกัดถึง 9 ชนิดนะคะใน 1 กระปุกนะคะ อันนี้นี่เป็นข้อมูลที่สำคัญมากๆเลยนะคะส่วนผสมของ S Lutien Plus ของเรานะคะผ่านกระบวนการผลิตที่เรียกว่า Ultrafine Pulverization นะคะมันคืออะไรนะคะมันก็คือนะคะการที่เราเอาส่วนผสมทั้งหมดนะคะมาบดนะคะให้แตกละเอียดนะคะจนเป็นขนาด sub micron size หรือว่าเป็นขนาด อนุภาคที่เล็กกว่า1ไมครอนค่ะ1ไมครอนเล็กขนาดไหนนะคะ1ไมครอนนะคะเท่ากับ1ใน 1,000 มิลลิเมตรเลยนะคะ1ของ 1,000 มิลลิเมตรซึ่งมันเล็กมากๆเลยนะคะซึ่ง S Lutien Plus สูตรปัจจุบันนี้ของเรานะคะได้ทำการบดส่วนผสมให้แตกนะคะและเล็กกว่าสูตรก่อนหน้านี้ มากถึง1 ใน 3 เท่าของสูตรก่อนหน้าเลยนะคะเหตุผลนะคะที่บริษัทของเรานะต้องบดให้ส่วนผสมมันแตกละเอียดขนาดนี้นะคะก็คือยิ่งส่วนผสมต่างๆนะคะยิ่งเล็กเท่าไหร่นะคะมันก็จะยิ่งง่ายต่อร่างกายของเรานะคะในการดูดซึมส่วนผสมต่างๆเข้าไปนั่นเองนะคะอันนี้ก็คือเป็นเทคโนโลยีนะคะการผลิตที่เราใช้ในการผลิตนะคะอาหารเสริมของเราเพื่อให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ ท่านนี้นะคะก็ ศาสตราจารย์นะคะเฟเดริกคาชิกนะคะเขาเป็นนักวิจัยนะคะชั้นนำเลยเกี่ยวกับแคโรทีนอยด์นั่นเองนะคะก็ประวัติของเขานะเขาก็เคยเป็นนักวิจัยอยู่ที่มหาวิทยาลัยแมริแลนด์ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะคะเขาได้รับสิทธิบัตรมากถึง12ใบนะคะมีสื่อสิ่งพิมพ์เกี่ยวกับแคโรทีนอยด์เนี่ยมากถึง18ฉบับแล้วเขาก็ได้รับเชิญไปในงานประชุมระดับนานาชาติบรรยายเกี่ยวกับแคโรทีนอยด์มาแล้ว กว่า100การประชุมนะคะเหตุผลนะคะที่เขาเริ่มศึกษาเกี่ยวกับแคโรทีนอยด์เนี่ยก็เพราะว่าเขาได้รับรู้มาว่า สุขภาพที่ดีของชาวเกาะแปซิฟิกใต้นะคะมันเกี่ยวข้องกับการกินผักและผลไม้สีเขียวหลายๆชนิดนะคะเขาก็เลยคิดว่าเนี่ยแคโรทีนอยด์เนี่ยต้องมีอะไรดีต่อสุขภาพแน่ๆเลยนะคะเขาก็เลยเริ่มนะคะ วิจัยเกี่ยวกับแคโรทีนอยด์ซึ่ง ดร.เฟรดริกคาชิกเนี่ยก็คือเป็นคนคิดสูตรให้ S Lutien Plus ของเราด้วยนะคะ อันนี้นะคะก็คือ Kashik Checker นะคะเป็นเครื่องวัดระดับแคโรทีนอยด์ในร่างกายของคนเรานะคะอันนี้ก็คือเรียนเชิญนะคะมาวัดระดับแคโรทีนอยด์ของแต่ละท่านได้เลยนะคะที่ ซาลอนนะคะหรือว่าสาขาประเทศไทยนะคะอยู่ที่อย่างที่บอกไปนะคะ BTS สาขาสุรศักดิ์นะคะว่างๆก็แวะมาหาหลินได้นะคะแล้วก็มาตรวจวัดแคโรทีนอยด์ได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ โอเคค่ะ สินค้าตัวที่2ของเรานะคะมาในรูปแบบของน้ำดื่มค่ะน้ำดื่ม Izumio นะคะเป็นน้ำดื่มที่ผ่านนวัตกรรมการอัดไฮโดรเจนเข้มข้นเข้าไปนะคะจุดเด่นของ Izumio ของเราก็คือไฮโดรเจนนะคะ ไฮโดรเจนนะคะเมื่อสักครู่พี่ลูกปัดก็พูดแล้วเหมือนกันใช่ไหมคะว่าเขาเป็น ธาตุที่เล็กที่สุดในโลกนะคะในตารางธาตุเนี่ยเขาเป็นตัวแรกเลยนะคะเขาเป็นธาตุที่เล็กและเบาที่สุดในจักรวาลนะคะมีคุณสมบัติที่โดดเด่นก็คือเขาสามารถผ่านนะคะไปได้แม้ในทุกเขาสามารถผ่านแทรกซึมเข้าไปได้ทุกอนุภาคแม้ในอนุภาคที่เล็กที่สุดในร่างกายของเรานะคะมีนักวิจัยหลายท่านนะคะทำการวิจัยเกี่ยวกับไฮโดรเจนเขาบอกว่าไฮโดรเจนนะคะช่วยลดอนุมูลอิสระในร่างกายของคนเราได้มันสามารถช่วยในเรื่องของการดีท็อกซ์แล้วก็ช่วยสุขภาพโดยรวมของเราได้อีกด้วยนะคะ สไลด์นี้นะคะเป็นการเปรียบเทียบนะคะขนาดของสารต้านอนุมูลอิสระชนิดอื่นๆกับไฮโดรเจน ในห้องนี้นี่หลินคิดว่าต้องรู้จักกันอยู่แล้วเนาะวิตามินซีวิตามินอีพวกโคเอนไซม์ Q10 กลูตาไทโอนพวกนี้ก็คือเป็นชื่อของสารต้านอนุมูลอิสระที่ดังๆเลยนะคะดูขนาดของเขานะคะ ยกตัวอย่างเช่นวิตามินซีก็ได้ค่ะ ขนาดของเขาเนี่ยก็คือ176โมโมนี่ก็คือเป็นหน่วยปริมาณสสารนะคะเทียบกับ ตัวโมเลกุลไฮโดรเจน
เรือขึ้นเรือเนี่ยส่งมาขึ้นตรงนั้นไม่มี มันโน่ลง สาทรอย่างนี้นะ
จะเห็นได้ว่า ตัวขนาดนะคะของโมเลกุลวิตามินซีเนี่ยกับไฮโดรเจนเนี่ยไซส์เขาต่างกันมากเลยคือโมเลกุลของไฮโดรเจนเนี่ยมันเล็กมากมันแค่2โมลเท่านั้นนะคะก็คือจะบอกว่านะคะจากสไลด์นี้นะคะเป็นการเปรียบเทียบขนาดของสารต้านอนุมูลอิสระกับขนาดของโมเลกุลไฮโดรเจนนะคะซึ่งจะเห็นได้ว่าโมเลกุลไฮโดรเจนเนี่ยเป็นสารต้านอนุมูลอิสระในอุดมคติเลยก็ว่าได้นะคะสำหรับสภาวะเครียดออกซิเดชันในไมโตคอนเดรียนะคะเนื่องจากว่าไฮโดรเจนเนี่ยมีขนาดที่เล็กมากนะคะเป็นสารต้านอนุมูลอิสระชนิดหนึ่งที่สามารถเข้าไปถึงข้างในไมโตคอนเดรียของคนเราได้เลยนะคะไฮโดรเจนเนี่ยปกป้องไมโตคอนเดรียจากการทำงานของอนุมูลอิสระ อวัยวะสำคัญต่างๆนะคะเช่นเซลล์ประสาทสมองนะคะถูกสร้างขึ้นเพื่อปิดกั้นสิ่งแปลกปลอมต่างๆนะคะฉะนั้นสารต้านอนุมูลอิสระชนิดอื่นๆหรือว่ายาปฏิชีวนะเนี่ยมันจะไม่สามารถนะคะผ่าน เซลล์ด้านในตรงนี้ของเราเข้าไปได้นะคะแต่ว่าไฮโดรเจนนะคะมีคุณสมบัติที่เล็กมากพอนะคะที่จะผ่านสิ่งกีดขวางและเยื่อต่างๆเข้าไปได้และเข้าไปแบบที่ไม่ทิ้งสารตกค้างไว้ด้วยนะคะนี่เป็นเหตุผลนะคะที่ไฮโดรเจนสามารถทำให้อนุมูลอิสระในร่างกายของมนุษย์คงที่แล้วก็ช่วยในเรื่องป้องกันความเสียหายของเซลล์ได้อีกด้วยนะคะ เมื่อไม่นานมานี้นะคะมีการวิจัยทางการแพทย์ว่าการดื่มน้ำที่มีไฮโดรเจนเข้มข้นสูงมีประโยชน์ต่อการทำงานของร่างกายโดยรวมของเรานะคะมันช่วยขจัดสารพิษที่เป็นอันตรายในร่างกายของคนเราได้นะคะเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ เวลาเครียดนะคะ ทุกๆคนเนี่ยในที่นี้นะคะเวลาเครียดนะคะร่างกายของเราเนี่ยจะสร้างนะคะอนุมูลอิสระขึ้นมาและผลกระทบนะคะอย่างหนึ่งจากความเครียดของเราก็คือการที่เรานอนไม่หลับ ถูกไหมคะเวลาที่เรานอนไม่หลับนะคะทุกท่านน่าจะทราบกันดีอยู่แล้วว่าการอดนอนนะคะมันส่งผลอย่างมากต่อระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายใช่ไหมคะบางท่านแบบนอนน้อยมากก็คือจะป่วยง่ายเป็นหวัดเป็นนี่เป็นนั่นง่ายๆถูกไหมคะเพราะว่าการนอนน้อยเนี่ยมันทำให้ภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราเนี่ยมันลดลงค่ะ ไฮโดรเจนนะคะมีคุณสมบัติในการช่วยนะคะเพิ่มระบบภูมิคุ้มกันตรงนี้ของเราได้อีกด้วยนะคะแล้วก็นอกจากว่าเวลาเราเครียดเรานอนไม่หลับใช่ไหมคะบางท่านก็อาจจะเครียดแล้วชอบกินถูกไหมคะ eating therapy นะ เครียดมากๆก็ยิ่งกินมากกินเวลาเรากินเราก็ไม่ได้เลือกถูกไหมคะกินอะไรที่ทำให้เรารู้สึกดีขึ้นอาจจะกินอาหารที่มันไม่ค่อยดีอย่างหมูกระทะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไอการกินของพวกนี้นะคะบางทีอะค่ะมันทิ้งสารตกค้างไว้ในร่างกายของเรานะคะไฮโดรเจนนะคะมีคุณสมบัตินะคะในการช่วยนะคะขับของเสียหรือของไม่ดีหรือช่วยดีท็อกซ์ร่างกายนะคะเอาสิ่งสกปรกที่ตกหล่นในร่างกายของเราออกไปได้อีกด้วยนะคะ ท่านนี้นะคะศาสตราจารย์ชิกิโอโอตะนะคะเป็นนักวิจัยนะคะนักวิทยาศาสตร์ชาวญี่ปุ่นนะคะ จะเรียกได้ว่าเขาเป็น คนแรกๆเลยก็ได้นะคะที่ทำการวิจัยเกี่ยวกับคุณสมบัติของไฮโดรเจนนะคะเขาบอกว่านะคะไฮโดรเจนมีคุณสมบัติในการต้านนะคะการทำงานของอนุมูลอิสระที่อยู่ในร่างกายของคนเราได้นะคะซึ่งบทวิจัยของเขานะคะสามารถ หาอ่านได้เลยนะคะในเว็บไซต์ Nature Medicine นะซึ่งเว็บไซต์นี้นะคะเป็นเว็บไซต์ที่มีนักวิทยาศาสตร์มากมายจากหลากหลายประเทศเลยนะคะเขามาตีพิมพ์บทวิจัยที่เขาทำเอาไว้ในที่นี้นะคะอันนี้คือสามารถ search หาข้อมูลได้ในเว็บไซต์ Nature Medicine ได้เลยนะคะ อันนี้คือ7เหตุผลนะคะว่าทำไมนะคะถึงต้องเลือกดื่ม Izumio นะคะข้อแรกนะคะ อันนี้ต้องเน้นเลยนะคะเพราะว่าบริษัทของเรานะคะผลิต Izumio เนี่ยจากนวัตกรรมนะคะการอัดไฮโดรเจนเข้มข้นเข้าไปแล้วก็ล่าสุดนะคะเราสามารถอัดไฮโดรเจนเนี่ย เข้มข้นได้สูงถึง 3.3 มิลลิกรัมต่อลิตรในขณะที่ปิดจุกซอง นะคะ วิธีการที่เราทำเนี่ยก็คือว่าเรานะคะจะเอาก๊าซนะคะที่ไม่จำเป็นนะคะออกจากน้ำนะคะเป็นน้ำที่เราทำความสะอาดมาเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วเราก็จะอัดไฮโดรเจนเข้าไปนะคะปิดผลึกนะคะ ซึ่งบรรจุภัณฑ์ของเราเนี่ยเป็นอลูมิเนียมนะคะ4ชั้นที่ได้รับการจดสิทธิบัตรมาแล้วนะคะเป็นการวิจัยมาแล้วด้วยว่า ตัวอลูมิเนียมเนี่ยมีคุณสมบัติในการกักเก็บนะคะไฮโดรเจนไว้ได้นะคะนานเท่าที่จะทำได้นะคะตัวไฮโดรเจนเนี่ยอย่างที่บอกว่าเขาเป็นสารที่เล็กที่สุดในโลกแล้วเขาก็เบามากเขาลอยอยู่ตลอดเวลานะคะการที่จะเก็บเขาไว้ได้เนี่ยจะต้องมี วัสดุเฉพาะพิเศษนะคะที่จะเก็บเขาเอาไว้ให้ได้นานที่สุดเท่าที่จะนานได้นะคะนั่นก็คืออลูมิเนียมนั่นเองนะคะแล้วก็ ค่า pH ของน้ำ Izumio ของเรานะคะไม่เป็นกรดแล้วก็ไม่ใช่น้ำด่างนะคะของเรา pH เป็น 7 ก็คือเป็นกลางนะคะ แล้วก็คุณสมบัติคุณภาพของน้ำดื่มก็เชื่อมั่นได้เพราะว่าเป็นน้ำที่นำเข้ามาจากประเทศญี่ปุ่นนะคะไม่ได้ผลิตที่ประเทศไทยนะคะ โอเคค่ะในส่วนของผลิตภัณฑ์นะคะเหรียญจบแล้วเดี๋ยวใครมีคำถามอะไรสอบถามได้เลยนะคะหรือว่าหลังจบก็ได้นะคะเดี๋ยวเหรียญขอต่อ วิธีการ นะคะ มีใครถามอะไรไหมคะ
มีท่านใดสงสัยหรือถามอะไรนะอะไรไหมคะเพิ่มเติมได้นะคะ
ไหม อืม พูดเร็วไปหรือเปล่าคะ
เปิดไมค์สอบถามได้เลยหรือจะพิมพ์ถามก็ได้นะคะ
เปิด ใช่ค่ะเปิดไมค์เปิดหน้าคุยกับหลินได้เลยนะคะ
เปิดหน้าสวยๆ มาคุยกัน
ใช่ค่ะเหงามากเลยพูดคนเดียวค่ะ
<laughs> นะคะอ่ะอยากจะถามว่าในแล้วในส่วนของไฮโดรเจนเนี่ยพี่เคยเห็นที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะเขาเอาไปให้ เขาเรียกว่าอะไรนะทาสน้องหมาทาสน้องแมวเนี่ยเขาทาน ตรงนี้
ค่ะ
มัน เขามีเคสอะไร แบบนี้ที่แบบน้องหมาน้องแมวเป็นเคสอะไรแล้วถึงให้ทานบ้างไหมคะ
ให้ทานเนี่ยของหลินนี่ยังไม่ค่อยได้ยินมากนะคะส่วนใหญ่ที่จะให้ทานเนี่ยก็คือน้องหมาน้องแมวเนี่ยเขาชอบเป็นแผล
อืม
จะมีประเภทแบบว่าเป็นแผลเวอะหวะอะไรเงี้ยเอาไปทาแผลแล้วก็เอาไปทานด้วยมีตัวแผลก็คือสมานหายเร็วขึ้นทั้งหมาทั้งแมวอันนี้มีเคสอยู่ค่ะเกี่ยวกับเรื่องแผลนี่เยอะ
ค่ะ
อืม
เคยเพราะว่าเคยเห็นอยู่ว่า มีรูปที่น้องหมาเนี่ยเหมือน ไปกัดกับน้องหมาอีกตัวหนึ่งแล้วเขาก็เอาน้ำ Izumio เนี่ยเอาไปทา แล้วแผลหายเร็วมากนะคะ
ค่ะ ค่ะ อันนี้ชัดค่ะแล้วก็ถ้าเกิดท่านใดแบบชอบเป็นสิวบ่อยๆอย่างเงี้ยค่ะหรือเป็นสิวแบบอักเสบบ่อยๆอะไรอย่างงี้ก็ใช้ Izumio แปะๆได้นะคะ Izumio เป็นคุณสมบัติในการช่วยลดการอักเสบได้ดีมากค่ะไฮโดรเจนนะคะตัวไฮโดรเจน
อืม ใช่เพราะว่าจะบอกว่าตอน ที่เราซื้อกันไปแรกๆพี่มุ้ยก็เอาไปพอกหน้า เอาน้ำที่แบบว่าพอดื่มหมดถุงแล้วพวกเขาจะมีก้นถุงใช่ไหมด้วยความที่แบบว่าเสียดายก็เอาไปพอกหน้าหน้าก็เลยใสเต่ง
ค่ะ
ปัจจุบันนี้นะคะ มันตึงขึ้นจริงๆ ถ้าเกิดว่าใครที่ ทดลองใช้นะคะได้ทดลองดื่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะมีน้ำคนที่ซื้อไปทุกคนบอกว่ามันตึงจริงๆนะคะแล้วก็หน้าใสด้วยเพราะว่าช่วยในเรื่องของการลดการอักเสบ นะคะ แล้วก็ที่อยากจะถามอีกว่าน้ำที่โดยปกติแล้วเนี่ยในประเทศไทยเนี่ยเขาก็มีหลายยี่ห้อเนาะที่แบบว่าเอามาผลิตเป็นน้ำด่างน้ำไฮโดรเจนน้ำอะไรอย่างเงี้ย พี่เชื่อว่าทุกคนก็สงสัยเหมือนกันมันแตกต่างกับของเรายังไงคะแล้วก็น้ำที่ของประเทศญี่ปุ่นที่นำมาผลิตเนี่ยเขาใช้น้ำส่วนไหนมาผลิต
โอเคงั้นต้องบอกก่อนว่าอย่างที่เมื่อสักครู่หนูแจ้งไปว่า Izumio ของเราอะค่ะค่า pH คือเป็น7 ผล
Machine game, he inserts €10 and reaches into a tube that gets
ได้ไหมคะ โอเคคือปกติแล้วเนี่ยน้ำด่างเนี่ยเขาก็จะมีค่า pH ที่ต่ำกว่า 7 ก็คือมีคุณสมบัติเป็นด่างนะคะหลายๆท่านก็อาจจะคุ้นเคยกับคำว่าน้ำด่างถูกไหมคะเพราะเขาจะกินน้ำด่างเพื่อให้ร่างกายเป็นกรดถูกไหมคะเพราะร่างกายของเราเนี่ยเป็นความเป็นกรดมากกว่าแต่Izumioของเราอะไม่ได้เป็นกรดเขาไม่ได้เป็นด่างค่ะเป็นกลางเลยค่ะ งงไหมคะ ก็คือมี pH เป็น 7 มีค่าเป็นกลางไม่ได้เป็นน้ำด่างนะคะแล้วก็น้ำดื่มของเรานะคะก็คือได้มาจาก พื้นที่ธรรมชาตินะคะของประเทศญี่ปุ่นนะคะแล้วก็นำน้ำตรงนั้นนะคะมาทำความสะอาดแล้วก็มาผลิต Izumio ก็คืออัดไฮโดรเจนเข้มข้นเข้าไปนะคะก็คือโรงงานของเรานี่เป็นโรงงานที่ใหญ่ๆนะคะมีเครื่องจักรขนาดใหญ่ ที่ผลิตน้ำดื่มไฮโดรเจนไม่เหมือนกับที่เห็นทั่วไปนะคะใน ประเทศไทยที่จะมีเครื่องผลิตไฮโดรเจนเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะคะเราทำจริงจังนะคะเป็นโรงงานขนาดใหญ่เลยไว้เดี๋ยวยังไงส่งคลิปโรงงานให้ดูน่าจะเห็นภาพชัดขึ้นค่ะประมาณนี้ค่ะ